สวัสดีครับ อยู่กับผม AK วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำสกินในเกม Attack on Titan Triple Game นั่นเอง ลงกันรัวๆนะคลิป สิ่งที่คุณต้องมีก็คือ มี 3 อย่างนะครับผมก็คืออันแรก Post Image ลืมบอกนะฮะ คนที่อยู่ในทอก็ไอปอนะฮะ มันทำสกินไม่เป็นนะ ก็เลยทำสอนมันนะฮะ พร้อมกับคลิปไปด้วย เสียงดิมึง
ทำไมต้องเจาะจงด้วยวะ
เฮ้ยโอเคนะฮะ ต้องมี 3 อย่างนะ อันแรกคือ post image post image post image นะครับผม
มันคืออะไร
มันเป็นเว็บที่เอาไว้เขาเรียกว่าอะไร แปลงเป็นเว็บอะแปลงเขากูไม่รู้จะเรียกอะไรเค เฮียติด โอเค อ่ะ กูโพสต์ไว้ให้มึงละ อันนี้
โอเค โอเค
อ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
เว็บนี้ อันนี้ไม่ใช่เว็บทำสกินนะ มันเหมือนเป็นการอัปโหลดรูปภาพ
อ่า
หลังจากนั้นครับ พอเรามีเว็บนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเปิดมาก่อน หลังจากนั้นครับ อีกเว็บหนึ่งคือ อะไรเนี่ย AOT Attack on Titan rc weebly com นะ แล้วกดไปที่ custom skin basic info แป๊บหนึ่ง
ส่งมาให้กันได้ไหม
นี่กูเปิดอยู่เนี่ย ใจเย็นเพื่อน โอเค พอเราเปิดมาฮะ มันก็จะเด้งหน้านี้มา โอเค ผมก็ ไอปอ copy มึงเอาไปเฮียกระตุกชิบหายเลย โอเค เว็บนี้ครับ พอเรามีเว็บนี้เสร็จใช่ไหม เราก็กดไปที่ เรากดเว็บนั้นขึ้นมาครับ แล้วมันก็จะเด้งมาถึงหน้านี้ หน้าที่ท่านผู้ชมเห็น ก็กดไปที่ Skin Folder Download เห็นยังปอ ปอเพื่อน
แป๊บแป๊บ
โอเค เนี่ยฮะ Skin Folder Download กดเข้าไปเลย กระตุกวะ
เดี๋ยวมาทำไปก่อนเลย
โอเค กดไปครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้า Media File แล้วก็นี่ครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จครับ ปิดไป เราจะได้ไฟล์ที่ชื่อว่าแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ skin 1 จุด อะไรเนี่ย skin 1.08.2015 โอเค พอเราได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บครับ ให้เราแตกไฟล์นะฮะ extract ไปที่ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับผม ก็แตกไฟล์ไป แล้วก็เอากลับไปไว้เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ครับ พอเราได้ไฟล์มาฮะ เราจะได้ไฟล์ที่มีชื่อว่า skin นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวบางคนก็จะบอกว่า เอ้ยทำไมบอกแค่2อย่าง ตอนแรกบอกมีเตรียมความพร้อม3อย่างทำไมเปิดมาแค่2ใจเย็นครับ อีกอันนึงอยู่ใกล้ตัวแล้วนี่ มันก็จะมีหน้าสกิน โผล่มาครับ ก็จะมี City Forest Human Skybox แล้วก็ Titan นะครับผม สมมุติผมจะแต่ง Human กดเข้าไปมันก็จะมีหมวดเลือกอีกนะครับผม มีอันแรกนะครับเป็นเครื่องย้าย3มิตินั่นเองนะครับผม อันที่2ครับเป็น ผ้าคลุม แล้วก็สัญลักษณ์ อันที่3เป็นเสื้อ อันที่4เป็นตา อันที่5เป็นหน้าเรานะฮะพวกปากเปิกอะไรพวกนี้ อันที่6เป็นแว่นตาครับ7เป็นทรงผม8เป็นฮูด9ก็เป็นสีผิว10เป็นควันแก๊สนะ เวลา เรากดชิปค้างกลางอากาศมันก็จะมีแก๊สถูกไหมเป็นอย่างนั้นนะครับผม11ครับจะเป็นม้านะครับผมแต่งม้าได้นะฮะ12ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเวลาเราฟันอ่ะ กดฟันแล้วมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์มาด้วยนะครับผม สมมติผมจะแต่งอะไรดีอ่ะ ผมจะมาแต่งง่ายๆแล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมจะแต่ง eyes แล้วกัน ดวงตานะฮะก็จะมีดวงตามากมายนะครับผม เราสามารถใช้ดวงตาอะไรก็ได้นะครับผม ทีนี้ครับพอเรา ทำดวงตาเสร็จไม่ใช่สิเราเปิดหน้าดวงตามาฮะสมมุติผมอยากทำ eye 8แล้วกัน eye 8ไม่เอา eye 3นะฮะ เราเปิด Photoshop ขึ้นมาครับ Photoshop ครับคืออันที่3นะฮะ สิ่งสุดท้ายเลยสิ่งที่3แป๊บหนึ่งขอปิด สิ่งสุดท้ายที่เราต้องเตรียมนะ Open ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Desktop แล้วก็เปิด Folder Skin แล้วก็ Human หลังจากนั้นก็เลือกไปที่ อะไรวะ Eyes แล้วก็จำ ไม่ใช่จำสิ I เท่าไหร่นะ I 8หรือเปล่า ขอไปดูก่อน I 3นะครับผม โอเคเราก็เลือก I 3มา ปิ้ง มันก็จะเด้งทุย มันก็จะเด้งหน้านี้มานะครับผม ทำไงต่อ ซูมไปนะครับ ทีนี้ครับ แต่งตามใจชอบเลย ผมจะแต่งเป็น อะไรดีอะ ผมไม่รู้อ่ะ ไปมั่วๆแล้วกันนะครับผม ก็ ใช้เครื่องมือนะฮะ แล้วแต่สะดวกเลยครับ ผมใช้ Photoshop CS3 นะครับผม พอดีว่า งานที่โรงเรียนมันใช้ของ CS3 นะครับ ผมก็เลยไปโหลด CS3 มาใช้ด้วยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เขามีอะไร CS เขามีแบบดีๆกันแล้วอะเวอร์อัปเดตใหม่ของ Photoshop นานแล้วด้วยนะ แต่ว่าผม ไม่ได้ใช้นะฮะ ไม่ได้ติดตามไม่ได้อะไรเลย ไม่เอา เอาเป็นสีเขียวอ่อนลงกว่านี้นิดนึง ด้านนอกเขียวเข้มดีไหมอ่ะ ตรงนี้เขียวเข้มนะฮะ สมมุติว่าเราแต่งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมันเอาให้มันไอ้นี่ไปเลยแล้วกัน มันกระตุกหน่อยนะฮะ โอ้ย <coughs> ปรับสี เงียบเงียบ เงียบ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  ไม่รู้จะพูดอะไรนะ พอดีพูดไม่เก่งนะซะที่ไหนล่ะ แม่ง โอเค นี่คือเสร็จแล้วนะ สมมติว่านี่เสร็จแล้วนะ เราก็ save ครับ save ไฟล์ ก็กดไปที่ไฟล์ save as ครับ save as นะ กด save as ครับ ทีนี้ครับ เราก็มาอยู่ในหน้าของ เราก็จะ save ไว้ที่ไหนก็แล้วแต่นะ อะไรเนี่ย Program to ช่างมัน โอเค เราก็เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีอะ Neon Eyes หลังจากนั้นครับ format ครับ ให้เปลี่ยนเป็น PNG นะครับผม ถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ย เจ๊งกระบงแน่นอนนะฮะ เอาเป็น PNG นะฮะ กด save ไป save ตรงนี้แล้วแต่ว่าเราจะเอา none หรือ interference นะครับผม ผมจะขอเลือกเป็น interference แล้วกัน กดโอเคครับ แค่นี้ฮะ มันก็จะ save ให้แล้วนะ เสร็จแล้วครับตา ใส่ skin ยังไงอะก็วิธีการใส่ skin นะครับผมให้เราไปที่เว็บ post image
ต้องดูย้อนหลังใช่ไหมนะ
มึงต้องดูย้อนหลังครับปอ
โอเคโอเคโอเค
โอเค ไปที่ post image ครับผม กดเข้าไปก่อน หลังจากนั้นครับ มันก็จะเด้งมาเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะ ให้กดเลือกครับ เลือก ขึ้นมาสิ โอเค มันก็จะเด้งหน้า Open ขึ้นมาฮะ แล้วก็เปิดที่อยู่ของตาที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับผม เปิดก่อน โอ้ย กระตุกกระตุก ไม่มี ไปเดสก์ท็อป save ผม save ไว้ที่ skin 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 นี่ เอ้ย เลย อยู่ไหนวะ ขึ้นไปสิ ทำไมมันไม่ขึ้นให้ล่ะ นี่ฮะ skin double click เข้าไป humans แล้วก็ eyes กดเข้าไป แล้วก็เลือกตาของเรานะ ที่เราทำเอาไว้นะ มันจะอยู่ล่างๆนะครับผม นี่ฮะ Neon Eyes ที่ผมสร้างไว้ กด Open ครับ หลังจากนั้นครับ เนื้อหาของรูปนะฮะให้เป็น ทุกเพศทุกวัยนะครับผม เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ผมว่ามัน ไม่รู้อะ <laughs> โอเค กดอัปโหลดไปนะครับผม รอมันอัปโหลดไฟล์นิดนึง รอ รอต่อไป เสร็จแล้วฮะ มันอัปโหลดเสร็จแล้ว แล้วไงต่อ ทีนี้ครับ มาเห็นตรงคำว่าลิงก์ตรงไหมฮะ อันที่2เลย ให้เรากดคัดลอกไปยัง clipboard โอเค มันต้องขึ้นคำนี้นะ copy โอเค copy เสร็จปุ๊บนะครับผม ให้เรา เปิด Attack on Titan ได้เลยนะครับผม Attack on Titan ชื่อมันชื่อ RC Final นะ กด รอ รอฮะ รอโปรแกรมมันเปิด ปรับ 800 คูณ 600 Windows Mode กดสิ โอเค Play รอ <coughs> โคตรร้อนเลยตอนนี้ โอเค พอมันเด้งมาหน้าต่างนี้ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมปรับเนมเป็นเหมือนเดิมก่อน ให้เราไปที่ Single Player นะครับ หรือ Multi ก็ได้นะ แล้วแต่เลย ผมขอเลือกที่ Single Player แล้วกัน แมปก็ช่างมันนะฮะ ตัวละครก็ช่างมันเลือกเอาอะไรก็ได้ กด Start ไป โอเค พอมันเข้ามาสู่แมปนะครับผม ให้เรากดตัว P ครับ หลังจากนั้นครับให้เลือกที่ Human Skin แล้วก็ตรงคำว่า Eyes นะครับผมให้กด ให้วางไปเลย ให้กด Ctrl V ไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นครับ เราก็กด ผมเอางี้แล้วกัน ต้องกด save ด้วยนะ ไม่กด save มันก็ไม่ได้นะครับผม ของผมไม่กด save นะ เพราะว่าผมเอาตาแบบเก่านะฮะ พอกด สมมุติกด save แล้วนะ เราก็กด continue ครับ แล้วกดตัว T ฮะ เป็นการเริ่มใหม่ นี่ฮะ <coughs> ตาได้แล้ว แค่นี้เองนะครับผม อันอื่นก็เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมดาบเครื่องย้ายสามมิติหรือเสื้อ ทำเหมือนกันนะครับ ทรงผมอะไรอย่างงี้ทำเหมือนกันหมดเลยม้าก็ด้วยนะ โอเค กระตุกมากนะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการสอนทำสกรีนแล้วก็สอนการอัปโหลดด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาดูซิว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ